สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้เรามารายงาน สถานการณ์ล่าสุดนะครับ คนก็ มาพอประมาณ นะครับ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ทยอยกันมานะครับ ทยอยกันมา นี่ครับ ก็พอได้อยู่ครับทุกคนก็พอได้อยู่ นะครับ เพราะว่าฝนมันตกทุกคนฝนมันตกที่มันแฉะ นะครับมันชุ่มน้ำเนี่ยครับ น้ำแฉะเลยนะครับ อ่ะ ก็เก้าอี้ก็ทยอยซื้อมานะทุกคนนะครับทยอยซื้อมา อีกฝั่งริมไม่ได้เลยน้ำขัง
พี่ถ่ายรูป
มา
เรียบ
ทุกคนครับนี่คือล่าสุดนะล่าสุดนะครับ ล่าสุดแล้วดูไปนะครับนี่ครับ
เขาเปิดฟรีใช่ป่ะเสียแต่ค่าโต๊ะใช่ป่ะ
อันนี้20 บาท แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ20 บาทเนี่ย ครับผม
โอเค
<laughs> เอาครับล่าสุดนะทุกคนนี่คือล่าสุดของวันนี้นะครับ ล่าสุดแล้ว เฮ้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 ล่าสุดแล้วจ้านะครับ โอ้นะครับ เอารอนะครับรอน้องต้นข้าวมานะทุกคนเนาะรอนะครับต้องรอนะครับ ก็ทำได้เท่านี้นะครับต้องรอจริงนะครับ ต้องรอต้องรอ ล่าสุดนะจ๊ะล่าสุดนะครับ เดี๋ยวรอน้องต้นข้าวร้องเพลง3 ทุ่มนะจ๊ะทุกคน นะครับ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่ม นะครับรอน้องต้นข้าวด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศด้านหน้าเลยนะจ๊ะ นะครับบรรยากาศด้านหน้าเลยคนก็ทยอยมานะครับ อันนี้คือล่าสุดนะทุกคนล่าสุดนะครับ รอใหม่ทุกคนครับรอบใหม่ครับสาวสวยหล่อครับไม่ต้องเขินอายครับมาเที่ยวกันแล้วนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับกับทีมงานแมวขวานนองครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกันเลยครับหล่อสาวสวยสระบุรีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกันเลยครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับ มิด เอาเลเข้ามานะครับเลเข้ามา แต่ข้างนอกอะคนเยอะ นะคนเยอะนะครับข้างนอก แต่ข้างในคนไม่เยอะนะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะนะครับ แยะเลยอะนะครับแยะเลยนะครับ โอ้โห
หายท้องเสียยัง
อะไรนะ
หายท้องเสียยังดูอยู่ว่าท้องเสียท้องเสีย
ผมไม่กล้ากินอะไรเลย ตอนนี้ไม่กินอะไรเลยนะครับทุกคนโอ้แฉะเลย ไอ้ยะ เย่ แฉะแยะแฉะแยะนะครับ เฮ้ย
ส่งเสียงไว้ครับไม่ต้องเก่งครับส่งท้ายไปส่งท้ายไป
ส่งท้ายไป
ส่งเสียงออกมาส่งเสียงออกมา
ตรงนี้คนเยอะ นี่เรามาเล่นนี้กัน มาดูคนเขามาเดินผมว่าเยอะกว่าข้างในอีกนะฮะทุกคน นะครับเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันแบบ ข้างในมันไม่น่าไปอ่ะมันแฉะอ่ะ คนเขาก็เลยได้มาแบบซื้อของกันมากกว่านะครับทุกคน น้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ แต่ยังก็ป่าช้า มีแต่มันน้อยเกิน ไฟไม่ต้องแบบแจกดิ
โอเคครับรอบนี้ครับเวลาหมดครับขอบคุณมากครับตรวจสอบสิ่งของมีค่าด้วยครับ
ได้
ขอบคุณครับตรวจสอบสิ่งของมีค่าด้วยครับ
ตรงนี้คนเยอะกว่า ครับทุกคนตรงนี้คนเยอะกว่าครับ นี่คนเยอะจริงทุกคนตรงนี้นะฮะ เชิบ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 
ขอตอนได้ครับรอบนี้ครับรอบนี้ครับรอบแต่เวลาอย่าง
ทีวีสระบุรี สระบุรี ขอถาม แสดงที่ไหนสนามกีฬา
ค่อยๆขยับกันสูงเข้าไปครับรอบนี้ครับค่อยๆขยับกันไปครับ ขยับกันสูงไปเรื่อยๆครับรอบนี้ครับติดตัวลงไปไว้ยาว
ไปเที่ยว ว่า ก็เริ่มคึกคักกว่าข้างในอีกนะครับ กล้องหลังนะ กล้อง เจ็บ โอเค โอ้แม่ค้าเขาขายอะไรโมจิ ชีสนะครับ ร้านนี้ยำแซ่บนะฮะ อันนี้น้องขายอะไร น้ำลำไยฮะน้องขายน้ำลำไยนะ <laughs> อ้าว เข้าในงานด่วนห้ามออกมาเพ่นพ่าน <laughs> ออกมาทำไม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคอุ้ยได้บทเสื้อบอล อุ้ยทำไมเสื้อเหมือนเราเลย โอเคโอเค ฮะ เออ เอาสั่งมาเองแต่ผมว่าสีฟ้ามันสวยนะ เออผมว่าผมใส่สีฟ้าขึ้นมากเลยนะ มันตัดฟ้าขาวไง
สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับชาว้
โอ
หนองแคนะครับพี่น้องชาวสระบุรีทุกท่านเลย
เข้าแล้ว ไม่วิก
นะครับต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่งานโอท็อปนะครับ
20 บาท ทำท่าทางเหมือนปิดวิกอะ
หนองแคสระบุรีของเรานะครับสวัสดีนะครับแฟนคลับทางนะ FC
คนเยอะแล้วทุกคนคนเยอะแล้วครับ
นะครับหรือว่าแฟนคลับนะครับของน้องต้นข้าวสุปรียากันด้วยนะครับได้เชิญครับสำหรับหลายท่านนะครับที่อยู่
นะ โอเค นะครับ คนเยอะแล้วคนเยอะแล้วนะครับฝนตกไหมไม่ตกไม่ตกนะไม่ตกนะฮะ
ด้านนอกนะครับ เรียนเชิญกันเลยนะครับเข้ามาจับจองพื้นที่ความสนุกนะครับหรือเข้ามาจับจองหาที่นั่งกันได้เลยนะครับค่ำคืนนี้ศิลปินสาวสวยนะครับเรียกว่ากำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับกับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับอีกสักครู่เดียวทุกท่านได้เจอแน่นอนนะครับ อยู่กับพวกเรานะครับ BB Band นะครับคอนเสิร์ตความง่าย
เยอะมากเลยนะครับท่านนะครับ
นะครับจากจังหวัดอ่างทองกันก่อนนะครับหลากหลายค่ายเพลงนะครับหลากหลายสไตล์นะครับจัดกันแบบแนววาไรตี้นะฮะให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันก่อนนะครับก่อนที่จะพบกับ
เอากลางน้ำนี่แหละ
ศิลปินสาวสวยค่ำคืนนี้นะครับกับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับก็เลยเชิญนะครับทางด้าน FC นะครับของน้องต้นข้าว
ครับเดี๋ยวรอน้องต้นข้าวขึ้นเวลา 3 ทุ่มนะครับทุกคน
นะครับที่อยู่ด้านนอก นะหรือว่าอยู่รอบนอกนะครับเรียนเชิญกันเลย
โปรดรอคอยกันได้เลยนะครับ
นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเรียนเชิญ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ
ได้เลย กันได้เลยนะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
เดียวันะครับความสนุกสนาน
บ